มานับหน้าที่แม่บ้านจ้า อันนี้ ถูพื้นแบบดีเด้อจ้าทุกคนจ้า จับฝุ่นเกาะฝุ่นดีดี บ้านข้อย เป็นปูน เป็นกระเบื้อง เป็นกระเบื้องแล้วก็เป็นไม้จ้ะทุกคนจ้าต้องถูแบบว่า แบบแห้งอะนะ แบบแห้ง ถูให้ทุกคนเบิ่งจักคราวหนึ่ง <laughs> บ่ค่อยถนัดปานใดจ้ะ เกาะฝุ่นดีดีจ้ะทุกคนจ้าข้อยดูดฝุ่นไปแล้วเนาะ ดูดฝุ่นไปแล้วก็ถูเท่านี้ ได้เวลาถู ตอนดูดฝุ่นถูบ้านก็ ซักผ้าปูไว้เนาะทุกคน ซักผ้าปู ปั่นผ้าห่มจ้ะ ตอนนี้ก็ ถูบ้านเรียบร้อย แล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้ก็กลับมาเจอกับข้อยอีกแล้วเนาะ นี่ก็ เฮ็ดงานบ้านหลายอย่างจ้ะทุกคนจ้า กว่าสิเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นแล้ว ก็เบิดมื้อพอดีจ้ะทุกคน ก็เนาะ 5 ปีเบิดแล้วจ้าทุกคนจ้า ความฮัก การใช้ชีวิตคู่เนาะ ซื้อตั๋วกลับไทย ไป พักกายพักใจจ้ะทุกคนจ๋า อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเราแบบว่าบ่มีทางออกเนาะทุกคนจ๋า หนีผัวไปอยู่ไกลๆจั่งซี้ มันก็สิดีต่อเราเนาะทุกคนจ๋า เราสิได้คิด ได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆเนาะทุกคนจ๋า มันก็เฮ็ดให้ สมองเราเนี่ย ปลอดโปร่งโล่งขึ้นกว่าเก่าจั่งซี้นะ ดีกว่าเห็นหน้าผัวทุกมื้อแล้วมีแต่เรื่องเครียดหั้นนะทุกคนจ๋า ข้อยก็บอกว่า เออ ดีคือกันล่ะ กลับไปเมืองไทยจั่งใดก็บ่ได้กลับ 5 ปีแล้ว ข้อยว่า เออ กลับไปเที่ยว กลับไปพักผ่อน กลับไปทำใจ กลับไป เฮ็ดโตเฮ็ดใจให้สบายข้อยว่าจั่งซี้นะก็เป็นทางออกที่ดีอยู่ข้อยว่าจั่งซี้นะก็อีกอย่างก็บ่ได้กลับไทยโดนแล้ว5 ปีแล้วกลับก็ดีข้อยว่าจั่งซี้แล้ว นางก็หมู่ข้อยนะนางก็โทรบอกว่าเออๆจองตั๋วเรียบร้อยแล้วนางว่าสิกลับนี่ล่ะเดือนตุลานี่นางว่าจองตั๋วไปกลับจั่งซี้นะทุกคนจ๋าตัดสินใจแบบว่าซื้อตั๋วไปกลับทั้งที่ก่อนหน้านี้อะนะทุกคนผัวว่าสิซื้อเฉพาะตั๋วขาไปอย่างเดียวบ่ซื้อขากลับให้แต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจใหม่จ้ะทุกคนจ๋าต้องซื้อขากลับมานำเนาะนางก็กลับประมาณเดือนครึ่งจ้ะทุกคนจ๋าก็ดีอยู่เนาะข้อยว่ามันก็ดีอยู่เราสิได้ไปพักผ่อนสมองพักกายพักใจจั่งซี้จากที่แบบว่าเจอแต่เรื่องเครียดๆเจอแต่เรื่องปวดหัวทั้งงานแหน่ทั้งผัวแหน่จั่งซี้นะมันก็สิได้สบายใจมันสิเฮ็ดให้เราโล่งขึ้นจั่งซี้นะหมู่บอกว่าอยากไปมื้อนี้เลยว่าซั้นอยากไปมื้อนี้อยากไปมื้อนี้คือจองตั๋วเดือนตุลาข้อยว่าจั่งซี้นะคือบ่จองเร็วๆข้อยว่าสิได้กลับเร็วๆนางว่าอยากเฮ็ดงานเก็บเงินซะก่อนนางว่าเก็บเงินเอาไปใช้ว่าซั้นเก็บเงินซะก่อนสักได้สักเล็กสักน้อยพอได้ไปใช้อยู่เมืองไทยนางว่าจั่งซี้นะก็เหลือเวลาอีกเดือนนี้เดือนใดล่ะสิงหากันยาเนาะทุกคนก็เหลือเวลาอีก2 เดือนนางก็เลยว่าเนี่ยอีก2 เดือนนี่ก็สิเฮ็ดงานเก็บเงินนางว่าจั่งซี้นะ2 เดือนก็ได้หลายเติบอยู่นะข้อยคิดว่าก็สิผู้ใดน้อย่างบาร์บีคิวคือหอมแท้ผู้ใดย่างบาร์บีคิวเนาะนั่นล่ะนางก็ขอเฮ็ดงานก่อนขอเฮ็ดงานก่อน2 เดือนว่าซั้นก็สิพอมีเงินเอาไว้ใช้จ่ายอยู่เมืองไทยมันก็ดีอยู่ข้อยว่าจั่งซี้เนาะตั๋วเครื่องบินเนี่ยสามีเป็นคนซื้อให้นางจั่งซี้นะทุกคนจ๋านางบ่ยอมให้ผัวซื้อแบบขาเดียวนะก็เลยแบบอะต้องซื้อไปกลับให้ซี้หมู่ข้อยเองก็ย้านบ่ได้กลับมาจั่งซี้นะทุกคนจ๋าซื้อแค่ขาเดียวจั่งซี้นะแล้วมันก็สิแพงกว่าเนาะถ้าซื้อไปกลับเนี่ยมันก็สิถูกจั่งซี้นะก็หมู่ก็ย้านบ่ได้กลับมานำจั่งซี้นะทุกคนจ๋าก็เลยแบบบอกผัวว่าต้องบ่ได้ต้องซื้อไปกลับว่าซั้นนะผัวก็เลยตกลงซื้อไปกลับให้จั่งซี้นะทุกคนจ๋านั่นล่ะตอนนี้นางก็เฮ็ดงานเก็บเงินจั่งซี้นะผัวก็แบบพยายามแบบว่าเฮ็ดดีนำจั่งซี้นะผัวบอกว่าบ่อยากแบบว่าบ่อยากจากกัน อยากจากกันด้วยดีจั่งซี้นะ บ่อยากจากกันมีปัญหาหรือว่าทะเลาะกันจั่งซี้นะทุกคน อย่างน้อยก็ยังแบบว่า ยังเป็นหมู่กันได้ บ่ได้เกลียด บ่ได้ซัง บ่ได้เหม็นขี้หน้ากันจั่งซี้นะ จากกันด้วยดีนะทุกคนจ๋า จบกันด้วยดีเนาะ แล้วบัดนี้หมู่ข้อยบอกว่า กลับไปแล้วนี่ กลับมาก็ต้องหาอพาร์ตเมนต์อยู่เดะทุกคนจ๋า เพราะว่าสามีเองเนี่ยก็สิกลับไปเยี่ยมครอบครัวจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ไปอีกประเทศหนึ่งจั่งซี้นะ กลับไปเยี่ยมญาติ เยี่ยมครอบครัวอีกประเทศหนึ่ง บัดนี้หมู่กลับมาก็สิมีเวลา 15 มื้อเนาะทุกคนจ๋า มีเวลา 15 มื้อในการหาห้องเช่า หาห้องพักหั้นนะทุกคน จักนางสิหาได้บ่บุล่ะ หรือว่าไปพัก Airbnb ก่อนซี้นะ ข้อยก็ ก็ลองไปพัก Airbnb ก่อนเบิ่งก็ได้ ถ้ายังหาห้องเช่าบ่ได้จั่งซี้นะทุกคน ข้อยก็บอกนางว่า คือบ่หาแบบล่วงหน้าไว้เลยจั่งซี้นะ ถ้าเราหาล่วงหน้า เราก็ต้องจ่ายค่ามัดจำอะ ประมาณ 2 เดือนเนาะทุกคนจ๋า 2 เดือนก็หลายพันอยู่เดะ ประมาณ 5-6 พันเนาะ ค่ามัดจำอะนะ ค่าเช่าล่วงหน้าอิหยังจั่งซี้นะ นางก็บอก เอ้ย เดี๋ยวรอก่อน ไปเช่า Airbnb อยู่ก็ได้จั่งซี้นะ ซามแบบว่าหาห้องพัก หาหม้องอยู่ หาหม้องเชาะ หาหม้องที่มักได้จั่งซี้นะ แล้วก็นางบอก ใจหนึ่งก็แบบอยากย้ายกลับไปลาสเวกัสเดะจั่งซี้นะ เพราะว่าอยู่ลาสเวกัสน่ะ ค่าครองชีพมันถูกกว่าแคลิฟอร์เนียจั่งซี้ tax ก็บ่ได้เสียจั่งซี้นะทุกคน ข้อยก็บ่ค่อยเห็นด้วยจั่งซี้นะ อย่างน้อยถ้าเรายังย้ายไปอยู่แถวนี้ อย่างน้อยเรามีปัญหาเดือดร้อนอิหยังจั่งซี้นะ เราก็ยังแบบว่าโทรหาสามี ปรึกษาสามีได้ ช่วยขอความช่วยเหลือจากสามีได้จั่งซี้นะทุกคน เพราะว่าอยู่ใกล้กันเนาะ นางแบบว่า โอ๊ย ย้านแบบว่า ย้านตัดใจบ่ขาด ถ้าบ่ไปอยู่ไกลไกลจั่งซี้ หมู่ข้อยก็ย้านไปแนวนี้อีกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ย้ายไปอยู่คนเดียวซี้ นางก็ย้านความเหงาทุกคน ข้อยว่า โอ๊ย สิย้านหยัง ข้อยว่าเป็นโสด บางเทื่อชีวิตมันดีกว่าการมีชีวิตคู่เดะ บ่ต้องมาปวดหัวเรื่องเงินเรื่องทอง เฮ็ดกินเฮ็ดอยากจั่งซี้นะทุกคน อยู่ชีวิตคนเดียวนี่ เอ้า อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากเที่ยวก็เที่ยว แม่นบ่จ๊ะทุกคน อยากไปไสก็ไปจั่งซี้นะ ถ้าอยู่กับสามีบ่ อ่ะ ไปไสก็ต้องไปกับสามีแม่นบ่ทุกคนจ๋า เนี่ย การใช้ชีวิตโสดมันก็ดี ข้อยว่าจั่งซี้ นางก็ว่า ย้านความเหงานี่ล่ะ คือแบบตัดสินใจสิแยก ข้อยว่า ตัดสินใจสิแยก แยกแล้วสิย้านหยังความเหงา ก็เดินหน้าไปตั่วเนาะ เราสิถอยหลังเฮ็ดหยังจั่งซี้นะ แล้วอะ สมมุติว่าถ้าไปบ่รอดก็กลับมาหาผัวคือเก่าก็ได้แม่นบ่จ้ะทุกคน เออ มันก็บ่ผิดแม่นบ่ ข้อยก็บอกหมู่ไปแนวนี้ถ้าแบบ อะ ลองอยู่คนเดียวแล้วมันบ่ได้หรือว่ายังคิดฮอดสามี ด้วยความที่ผูกพันอยู่นำกันมาโดน5 ปี 6 ปี เออ มันอาจสิกลับมาจูนกันติดจั่งซี้นะ แต่ว่าหมู่ข้อยบอกว่านะ ตอนนี้ก็คือสามีเนี่ยก็พยายามเฮ็ดดี พยายามแบบโทรหาตลอดเดะทุกคน นางหมู่ข้อยน่ะเป็นคนรำคาญ หมู่ข้อยน่ะ คือนางแบบว่าอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะ ข้อยก็บ่เข้าใจเดะ ข้อยก็บอกว่า เออ ผัวก็อั่นอยากคุยนำ อยากมาถามไถ่ข่าวโน่นนี่นั่นก็ให้เพิ่นโทรหาแหน่ ข้อยว่า อั่น เขาก็โทรหาเป็นปกติอยู่แล้ว บ่แม่นว่าเขาเพิ่งโทรจั่งซี้นะ หมู่ว่า โอ๊ย บ่ หงุดหงิดรำคาญบ่อยากคุยกับผัวจั่งซี้นะทุกคน นี่ล่ะบัดยามเบื่อหน้าบ่อยากแบบเห็นหน้าก็สิอารมณ์ประมาณนี้นะ อยากไปไกลๆอยากไปอยู่ไกลๆเร็วๆจั่งซี้นะทุกคน ข้อยก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งน่ะ นางก็คิดว่า เออ
Puke hair, you shouldn't be doing 4 or 5 C box.
ถ้าแบบ
Live it, you know?
<laughs> ผัวข้อย
Her pay too much work.
ก็คุยโทรศัพท์ย่างไปย่างมา
So.
อั่น
Oh, I gotta go. Okay, my wife leaves me. All right, bye bye. Sorry, talking to one of my old employees.
Yeah, you want to selfie with me?
Huh? Do I want to do what?
You want to on camera with me?
Yeah, let me wash my hand real quick.
นั่นล่ะหมู่ข้อยก็ย้าน ย้านหลายอย่าง ย้านหลายแนวจั่งซี้นะ ย้านแบบว่าอยู่คนเดียวบ่ได้ เพราะว่าค่าครองชีพแคลิฟอร์เนียมันก็แพงจั่งซี้นะ เออ หมู่ข้อยก็ย้านไปแนวนี้ ย้านไปทั่วทั้งที่บ่ทันได้เริ่มต้นจั่งซี้นะ ก็ย้านไปแล้ว เพราะว่าบ่ต้องย้าน การใช้ชีวิตโสดมันอาจจะดี ดีกว่าการมีคู่ก็ได้ ข้อยว่าจั่งซี้นะ
Just picked all the weeds that were on the side of the house in the backyard. They were sticky.
Yeah.
Smell. You can still smell it. Smells good.
Smell soap. Smell soap. <laughs> สามีข้อยมาจากยิมจ้ะทุกคนจ๋า
My baby.
I've got a little tree coming up.
Oh, good. Did you see the little bunny rabbit down there?
Pardon?
Did you see a little bunny rabbit when you were walking down?
Oh, I didn't. Was it cottonwood?
No, just down a couple where the bushes come down by the road over here. I saw.
ว่างหั้นก็ อั่น มีเพื่อนบ้านเนาะทุกคนจ๋าคุยกับสามีอะนะ เออ ก็เลยพักไว้ก่อน <laughs> พักไว้ก่อนให้เขาคุยกันจบซะก่อนน่ะทุกคนจ๋า ก็นั่นล่ะ หมู่ข้อยก็ย้านนะทุกคนจ๋า ย้านการใช้ชีวิตคนเดียวจั่งซี้นะ บ่รู้ว่าสิอยู่แคลิฟอร์เนียคือเก่า หรือว่าสิย้ายไปอยู่ลาสเวกัสจั่งซี้นะ เพราะว่าลาสเวกัสก็พอแบบว่ามีหมู่คนไทยที่เคยแบบว่าเรียนนำกันมา สิเคยเฮ็ดงานนำกันมาจั่งซี้นะ ก็พอมีหมู่ทางนั้นอยู่จั่งซี้นะ นางก็คิดไปนี่ เขาว่าบ่ต้องย้านดอก ข้อยว่า มาฮอดนี่แล้ว อยู่นี่แล้ว เราต้องสู้ เราต้องอดทน เราได้มาแล้ว ข้อยว่าจั่งซี้นะ นางก็บอกว่า ก็คิดจั่งซั้นอยู่ แต่ว่าใจหนึ่งก็ย้านๆ อยู่เดะ นางว่าจั่งซี้นะ กลับไปไทยก่อน กลับไปไทย กลับไปเคลียร์ใจ กลับไปทำใจ กลับไปปรับทุกข์ กลับไปหาความสุขก่อน ถือว่าจั่งซี้ กลับมาค่อยคิด ค่อยหาทางออก ค่อยหาทางไปใหม่ ข้อยว่าจั่งซี้นะ ก็บอกหมู่ไปแนวนี้ หมู่ก็ว่า ก็แม่นอยู่ ก็คิดไว้แนวนั้นอยู่จั่งซี้นะ แต่ว่านางก็กลับคนเดียวเนาะทุกคนจ๋า นางก็ชวนข้อยกลับอยู่นะ แต่ว่าข้อยนั่นบ่ทันได้มีอันใบไอ้กรีนการ์ดส่งมาฮอดบ้าน ข้อยมีแต่อันหนังสือซื่อๆ นะทุกคนจ๋า อันจริงๆ ข้อยก็อยากกลับอยู่เด้ อยากกลับไปแบบ อ่ะ หมู่กลับ จะได้มีหมู่ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่จั่งซี้นะ ไปกินนั่นกินนี่จั่งซี้นะ เฮาเองก็มีหมู่อยู่ไทยอยู่แล้วจั่งซี้นะทุกคน ก็อยากไปอยู่เด้ อยากเห็นหมู่กลับ ข้อยก็อยากกลับคือกันจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เป็นตาม่วนซี้นะ คิดฮอดอาหารไทยบ้านเฮาเนาะ แนวกินแซ่บๆ จั่งซี้ โอ้ย ข้อยเห็นแบบบ่ต้องเฮ็ดเองนะทุกคนจ๋า ย่างไปไสก็ได้กินเนาะ อยู่นี่เฮาก็ต้องเฮ็ดเอง คือบอกว่า บอกหมู่ว่า บ่ต้องย้านดอก เฮาเริ่มต้นใหม่ เฮาอาจสิดีกว่าเดิมก็ได้ แย่เฮาก็ยังมีสามีอยู่แถวๆ นั้น ยังแบบ เอ้า ไปมาหาสู่ได้ มันก็บ่ได้น่าเกลียดเนาะ อย่างน้อยเฮาก็เคยรู้จักกัน จากกันด้วยดี บ่ได้จากกันด้วยมีปัญหาหรือว่าเกลียดหน้ากัน บ่อยากแนมหน้ากันนะ ข้อยก็บอกหมู่ไปแนวนี้จ้ะทุกคนจ๋า หมู่ก็ว่า เดี๋ยวอันกลับมาจากไทยก่อนเนาะ เฮาจึงค่อยคิดอีกทีหนึ่งอะนะทุกคนจ๋า นางก็โทรมาหาข้อยอะทุกมื้อล่ะ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่อย่าโทรมาเด้อ ขอเวลาอยู่กับผัว ข้อยว่าซี้นะ นางก็เข้าใจนะ นั่นล่ะทุกคนจ๋า เอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยไปแล้ว บ๊ายบาย